เสร็จกูละ
เดี๋ยวก่อนจ้ะพี่เป้า หวายมีอะไรจะบอกอะค่ะ
จ้ะ
เข้ามาใกล้สิจ๊ะ หวายอยากได้ดอกไม้ดอกนั้นนะจ๊ะ
กูเพิ่งขึ้นมาเองนะเนี่ย
แต่หวายอยากได้อะหวายอยากได้
แป๊บนึงว่ะ ได้จะเป็น
พี่เป้าน่ารักจังเลย
ระวังหลวงพี่ระวัง
พี่เป้า
อย่าเป้า อย่าเป้า อย่าเป้า
เฮ้ยอะไรเนี่ยหลวงพี่มาไงวะเนี่ย
แยกกับโยมผู้หญิงก่อน
อะไรทำไมหลวงพี่
โอ้ยมันไม่มีเวลาอธิบายแล้วโยมออกห่างจากกันก่อน
คืออะไรคะพี่เป้า
จริงงงไปหมดแล้ว
แยกก่อนเถอะ เดี๋ยวฟ้ามันจะเผา ฟ้าผม
คืออะไรอ่ะ
โอ้